อาหารเอเชีย ร้านเวียดนามมาทุกคน มากินกับแม่โทมัสนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่โทมัสพามากินอาหารเอเชียทุกคน แม่โทมัสมาไม่ได้ทำอาหารกิน มาเดินเล่นในเมืองมากินอาหารเอเชีย กินเสร็จเดี๋ยวแม่โทมัสจะพาไปเดินตลาดนัดนะทุกคน วันนี้เขาจะมี Wochenmarkt หรือไม่ก็เดินเล่นในเมืองเนี่ยทุกคนในเมืองแคมตัน แล้วก็จะดื่มกาแฟกับป๋าแล้วก็กลับบ้านโอเคนะไปกินกินกับแม่โทมัส อืม อร่อยมากทุกคน เสียงเวียดนามเขาก็จะคุยวงเว้งวงเว้งนะทุกคนนะ
Wenig, gell?
กินกับแม่ค่ะทุกคน กินกับแม่โทมัสค่ะ ถูกมากทุกคนหกเหรียญ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบบาท อาหารชามเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวกินก่อน เดี๋ยวแม่โทมัส จะเดินเล่นนะทุกคนแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะ แล้วก็มาลงวิดีโอทักทายเพื่อนๆโอเคนะ แม่โทมัสกิน คำใหญ่ๆ กินเสร็จไปเดินเล่น เอเชียเสร็จแม่เขาก็มานั่งนะ แล้วพอป๋าซื้อนี้มาทุกคน อะไรนะ โรสเบอร์รี่เหรอเขาป๋าแบล็คเบอร์รี่ บลอมเบอรี่ มันเรียกคนละอย่างนะทุกคนเนี่ยบอมเบีย มันวิตามินสูงมาก แม่โทมัสก็เดี๋ยว ซื้อของด้วยทุกคนเนี่ย ไม่รู้ถือกลับ กลับไปที่จอดรถไหวไหม ป๋าก็ได้ผัก อันนี้คือผลไม้ของป๋า จากที่ที่ป๋ากินอ่ะ ป๋าฮัลโหล เอฟ ซี หน่อยสักฮัลโหลป้าป๋า say hi เร็ว
Hallo.
เขาพักกลางวันนะทุกคน คนเขาก็จะมาเบรกเนี่ยทุกคน อันนี้มันจะเป็นห้างนะ เห็นไหมเขากินอาหารกันทุกคน คนทำงาน ยูทูบ โอเค เขา bye bye ให้แม่โทมัสบอกว่าทำ YouTube คนพักกลางวันเขาจะมากินอาหารเบรกที่เนี่ยทุกคน อ่า เบรกอาหารแบบว่า <coughs> พักเบรกอะทุกคนที่นี่เขาทำงาน แปดชั่วโมงเขาก็จะมีเวลาพักเบรกนะเขาไม่ได้พักแบบเป็นสองสามชั่วโมงเหมือนบ้านเรานะสี่สิบนาที อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงชั่วโมงนะให้เราให้เรากินข้าวหรือสูบบุหรี่เข้าห้องน้ำเสร็จเราก็จะเข้างานต่อ คนที่เยอรมันก็ทำงานเป็นชั่วโมงนะทุกคน ปีหนึ่งเขามีเวลาหยุดแค่สี่อาทิตย์นะทุกคน มีเวลา holiday อย่างเงี้ย ทำงานทั่วไปอ่ะทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งนะทุกคนให้คนออกมาซื้อของทางนั้นก็เป็นร้าน ร้านโปรดร้านอะไร เหมือนแม่โทมัสออกมาซื้อ โอเคนะเดี๋ยวไปเดินเล่นป๋าจะเราไปเดินเล่นกัน เดินออกมาข้างนอกแล้ว ป้าป๋าพร้อมเลย แล้วก็จะมานั่งนี่ทุกคน ร้านกาแฟที่เนี่ยดูก่อนร้านไหนน่านั่ง เพลงดังนะทุกคน มันก็จะเข้ามาในวิดีโอของแม่โทมัสก็จะมี มีความผิดนะทุกคนไม่ใช่ความผิดลิขสิทธิ์นะ โอเคเดี๋ยวเรามานั่งดื่มป้าป๋าเมียซิสเซียนอเตาเฮีย คาเฟ่ ไปนั่งทางร้านอิตาลีนู้น ป้าป๋าคอมอะไรเฮียมิดเมีย เราก็มานั่ง นั่งนี่ทุกคน ก็ แล้วแม่โทมัสนั่งนะทุกคนเรามาดื่มกาแฟกัน ดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน วันนี้มาเดินเล่นในเมืองกับป๋า แม่โทมัสให้ดูบรรยากาศ ห้างโฟลุ่มอันกอยค่ะทุกคน คาปูชิโน่ปะ ฮะป๋า ป๋าก็จับเมนูเมนูก่อนนะดู ดูว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อยากเห็น ดูไปอย่างนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวแม่ถึงเวลาสั่งแม่โทมัสสั่งให้เอง อ่า ดื่มกาแฟกันทุกคน ชิโนค่ะทุกคน อันนี้ของป๋ากินเสร็จแล้ว แม่โทมัสก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดินกลับบ้านนะทุกคน ป๋า ผลไม้ถุงผลไม้แก ซื้อของแม่โทมัสก็เนี่ยของแม่โทมัสอยู่พื้นทุกคนแม่โทมัสซื้อพวกอ่า อ่าน้ำยาสระผมพวกน้ำยาบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ครีมอาบน้ำแม่โทมัสนะทุกคนกับวิตามินแม่โทมัส แอบถ่ายป๋าไม่แอบถ่ายละ <laughs> พาป๋ามานั่งเล่น รับลมชมวิวเนาะป๋าเนาะดูรถวิ่ง วิวนอกร้านนะทุกคน มันเป็นคล้ายๆลานเบียร์แม่ถ้ามานั่งโอเคนะคะ เดี๋ยวเราให้ป๋าสั่งดูเมนูก่อน แล้วแม่โทมัสสั่งอาหารแล้วก็พาทุกคนเดินกลับบ้าน แม่โทมัสก็จะกลับทุกคน แม่โทมัสมาบ่อยนะทุกคนร้านแถวเนี้ย นั่งดื่มทุกครั้ง ก็อย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวดื่มกาแฟเสร็จแม่โทมัสกลับบ้านกับป๋าหิ้วของหนักนะทุกคน คาปูชิโน่แก้วละสามเหรียญร้อยกว่าทุกคน แก้วละสามร้อยกว่า เอ๊ะร้อยกว่าใช่ไหมสามสามหกสามเก้าสามเหรียญร้อยกว่าบาทสองแก้วนี้ก็สองร้อยกว่า แม่โทมัสนั่งเนี่ย ออกมาให้แกชาร์จแบตเตอรี่ไม่เหงาอย่างเงี้ย ถ้านั่งอยู่แต่ในบ้านก็จะเป็นอัลไซเมอร์นะทุกคน ทั้งแม่โทมัสด้วยนะออกมานอกบ้านรับลมชมวิวเนาะฟินเดลุปป่ะป่ะ
อืม
ฟินเดลุป
อืม
เดี๋ยวแม่โทมัสดื่มกาแฟนะทุกคน อันนี้แม่โทมัสถ่ายแค่ได้ทักทายเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแม่โทมัสนะคะแม่โทมัสยังไม่ได้ไปหาหลายคนนะทุกคนอย่าเพิ่งว่านะ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็บุยกว่าจะได้นอนตีสองทุกคน ไปย้อนหลังให้เพื่อนหลายคนนะทุกคนนะ ดูหน้าแม่โทมัสนอนดึกทำช่อง YouTube ก็อย่างเงี้ยทุกคนทำไปเรื่อยๆทุกคนนะแก้เซ็งแก้เหงา หน้าแม่โทมัสนอนตีสองเมื่อคืนหน้าโทรมเพราะว่าแม่โทมัสย้อนไปย้อนหลังให้เพื่อนๆนะทุกคน ก็อย่างว่าเนาะแต่ละคลิปมันก็ยาวแม่โทมัสก็อ่าฮะเดี๋ยวแม่โทมัสนั่งเล่นกับป๋านะทุกคนแล้วก็จะกลับบ้านเสียงเพลงนะทุกคน เข้าเข้ามาในไอเนี่ยวิดีโอก็จะไม่ดีนะทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ